เอ้ยนั่นนั่น
โอ้โห
จัดจัดก่อน
ปลาแขครับพี่น้องปลาแขนี่แหละครับนี่น่าติดแล้วครับ
ตุกเลยตุกตุก
ได้แล้วครับได้แล้ว นะครับ
มันง่ายเลยนี่
นะครับปลาแขครับนี่ปลาใหญ่ครับของแท้ครับ
เยอะเลยเยอะเขาฟังเลย
พี่น้อง
เยอะเขาฟัง
ตัวใหญ่มาไหนครับโอ้ครับผม โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ไปกล้องไปกล้องไป กล้องไปกล้องไปกล้องไป
ใหญ่วะพี่น้อง
เกาะคางแล้วเกาะคางแล้วไปขึ้นคางเลยไปหมด
แกมองเก็บแล้วกอง
โอ้โหนี่ครับ
กองเก็บแล้วกองเก็บแล้ว กองเก็บแล้วกองเก็บแล้ว
โอ้ลาขึ้น
โอ้โห อ้าว ไปแล้วพี่น้อง โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาตอนนี้ผมก็อยู่ประเทศฟินแลนด์นะครับ ระหว่างรอ ตีบักไม้นะครับเก็บบักไม้ปลา เขาก็มา ตกปลานะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ ทุ่มหนึ่ง นะครับทุ่มหนึ่ง ระหว่างรอตีบักไม้นะครับ เท่ากับ พาพี่น้องมาตกเบ็ด นะครับคันเบ็ดเฮา โอ้บรรยากาศ องศาตอนนี้ก็อยู่ที่16องศาครับผม เป็นฤดูร้อนของประเทศฟินแลนด์ นะครับ ปีหน้าผู้ใดอยากจะมา เก็บบลูเบอร์รี่นะครับผลไม้ป่าอยู่ประเทศฟินแลนด์นะครับ มาเลยเด้อครับเด้อเดี๋ยวอยากมาก็ติดต่อมาเลยครับเดี๋ยวผมพามานะครับรับรอง บ่ผิดหวังครับ เนี่ยครับอัน คนอัน ตกเบ็ดเฮา นะครับนายพรานนะครับ
เหี้ยกับบ่มี
โอ้ย ใส่เงี้ยเฮาใส่เงี้ยหยัง
เดี๋ยวลองสิเดือนน้ำเพิ่นก่อน
อ๋อใส่เดือนประเทศฟินแลนด์พี่น้อง
ตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่บ่เดี๋ยวถามมาเบิ่ง นะครับ
ตามมานาถาครับบ่ได้ซื้อมาจากไทย ของไทยห้างบ่ได้เอามา ย้อนว่ามาเก็บงานนี่ล่ะ
ครับ ได้หลายบ่เมื่อเช้านี่
ว่าว่ามันได้เป็น สองอันกะคุมั่งเข้าวันติ
เบิ่งประเทศปลาประเทศหนาวนะครับพี่น้อง <coughs> อุ้ยน้ำใสดี นะครับ
ธรรมดาได้หนาวพร้อมเนี่ย
นะครับชีวิต คนงานต่างถิ่นนะครับมาจากประเทศไทยนะครับ ระหว่างขี่เครื่องบินข้ามทวีปมา ถึงมาฮอดครับกักตัวนะครับตามกฎหมาย ของ ประเทศฟินแลนด์นะครับ ก็ต้อง ตกปลากินเนี่ย ครับ เฮ็ดหยังเนาะขมมอยู่หั่นน่ะ พูดน่ะ โอ้ <coughs> ปีนี้ก็หมากไม้นะครับหมากไม้ยังกะ เพิ่งมาฮอดแต่ว่าผู้ที่เพิ่น ไปสำรวจป่ามากะ ยังปีนี้กะหมากบลูเบอร์รี่ดำนะครับบลูเบอร์รี่ดำกะสิ ลูกน้อยแน่เพราะว่าฝนกะ ทิ่มช่วงนะครับ กะสิมีหมากบลูเบอร์รี่แดงนะครับของเดือน ถัดไป กะสิหลายอยู่คาดว่านะครับเพราะว่าผู้ใดไป survey กะไปเบิ่งป่ากะ หลายอยู่นะครับปีนี้ ปีหน้าอาจบ่แน่นะครับเพราะว่า ปีนี้แล้งนะครับ ปีหน้าหลายแน่นอนครับมันสิสลับกันไปประมาณนี้ล่ะ ผู้ใดอยากมาก็ติดต่อมาเลยครับ
ไปมันยังหมัน
นะครับโอ้นายพันเบ็ดดวงหนึ่งนะครับ มาชิดเป็น10ครับผม นะครับโอ้คนบ้านนากลางนะครับอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
หากินต้มปลามกันเด้อครับ
นะครับ
ไปพี่ถือเป็ดไปทาน
เราอยู่ไสล่ะ
โอ้ยมองกันงัดขี้ตะเลือบพื้นแถวนั้น
นะครับพี่น้องเบิ่งไส้เดือนประเทศฟินแลนด์คือประเทศเฮาบ่ เห็นบ่ล่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
จะฆ่าได้เบิ่งใส่เดือนได้ตกน้ำไปเจ้าอ่ะ
นี่ยาสร้างฝรั่งนี่
ตัวเท่าใดนี่โป้วะโอ้น้อยกว่านี่โป้เพื่อนวะ
ยาสร้างฝรั่ง
ไปแล้วครับ ไป
กำลังไปกำลังไป
โอ้กำลังไปครับ
กำลังไล่สาย
โอ้วินเนาะไม่หญิงอยู่น้ำเนาะ
มื้อเช้านี้ บ่แม่นมื้อเช้าดอกประมาณเที่ยงๆล่ะเขาเจ้ามาฮอด ติดโตบักไงครับแต่ว่าเอ็นน้อยมาสั่นเพิ่นเลยแก้มือเอาเอ็นใหญ่มาใส่นะครับ
ติดบ่ติด จักสิติดบ่ติด
เขาเอานี่บ่เขาเอาเฮียนี่บ่
เนี่ยมือเสามันลั่น
ครับอีกประมาณจักหน่อยนะครับบ่โดนครับผมพี่น้องถ้าเบิ่งนะครับโอ้ยตัวใหญ่ตัวน้อยมาหล่นน้ำกันครับ
เอ็นก็เป็นจังซี่บ่
อ้าวติดแล้วพี่น้อง เบิ่งหันพลาดไปแป๊บเดียวนึงหันไปข้าวเดียวครับพี่น้องพุ่นน่ะโตบักใหญ่ใหญ่ทำไดครับเบิ่งเอาเบิ่งเอา
แค่กระหำเราเบิ่งดู
เบิดเลยเนี่ย
โอ้ พี่น้องเบิ่งครับ
ขันบี้ไกล
โยนไปบ่พอวีครับหันหลังให้ติดแล้วครับโอ้ย
เรื่องแล้วหาดูได้กัน
พุ่นน่ะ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  โอ้ ได้ให้พี่น้องดูปลาหยังปลาหยัง ปลาอีสบบ้านเฮาบ่
ปลาขาว โอ้ปลาขาวสอยฟินแลนด์
โอ้เอ้า เดี๋ยวมาลุ้นกันนี่ครับเงียเบิดครับเงียเบิดเดี๋ยวไปหาเงียกันครับ เอาแล้วครับพี่น้องเบิ้งขั้นเบ็ดครับนายพรานผู้นี้นะครับเบิ้ง เอายิ้มให้พี่น้องเนี่ย โอ้ยหันตะข่างไร เออ
เนี่ยหล่อนเลยเดี๋ยวถือก่อนหน่อยมะ
เอาแล้วครับตัวบักไงครับพี่น้องปลาที่ทั่วครับปุ่นน่ะเอาแทกเบิ้งแทกเบิ้ง โอ้นี่ปลาขาวบ่ครับนี่ปลาขาวสวยทะเลโอ้ประเทศฟินแลนด์พี่น้อง อันนี้อีหยังมันน่ะ เอาเป็นเหยื่อตัวว่าซั่นครับเพิ่นสิเอาบ่เอาตัวนี้เพิ่นสิเอาตัวท่อขาแข็งนี่ครับถ้าเบิ่งนะครับปลาประเทศฟินแลนด์ใหญ่ส่ำใด น่าถ้าเบิ่งพี่น้องมันมี ตัวบักใหญ่ครับ มื้อเช้านี่เพิ่นว่าเพิ่นเอ็นน้อยว่าซั่นนั่นล่ะเอ็นน้อยบ่ดีครับมันต้องเอ็นใหญ่ๆ ครับบ่โดนครับปลาอุ้ย
ก็บอกขั้นเบ็ดยาวๆในโกดังมาตก
นี่เด้ โอ้ย ขาดที่เหยื่ออยู่
นะครับโอ้โห
ทีมงานหลาย
อันนี้ทีมงาน นั่นตีกไม่เหรอครับ มาแต่ไสมาแต่ไสครับเนี่ย
มันจะร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดอ๋อ ครับครับ ครับอันนี้บ่ไก่ครับจังหวัดหนองบัวลำพูครับเนี่ยหัวหน้าธนงศักดิ์ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ <coughs> ครับคุณนะ มันบ่ซีเรียสเด้อพี่น้องมา อันประเทศนอกมาหาตีบางไม้มาหาเก็บผลไม้ป่านะครับ ถ้าผู้ใดอยากมานะครับก็สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ปีหน้านะครับ มาโอ้ยมันจังมาหาเงินช่วงหน้าฝนนะครับ
สองคนนั้นเขาได้มื้อเช้านี่เอ้ยเดี๋ยว
ประเทศเขาเจ้านี่โควิดก็บ่ค่อยได้ มันเป็นป่าไหมครับพี่น้องมันบ่ค่อยได้อยู่ในเมืองคือประเทศเฮา ครับ บ่เป็นตาย้านคือบ้านเฮาการแพทย์เขาเจ้า ก็ดีนะครับ ตอนนี้3 ทุ่มครับผม3 ทุ่ม อันผิดจุดแต่ตอนแรกแหละครับว่าทุ่มหนึ่งนะครับ3 ทุ่มประเทศฟินแลนด์ครับพี่น้อง ช่วง เดือนกรกฎานะครับช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยค่ำปานใดหรอกครับ ตี 3ลงอุ้มหุ่มอุ้มหุ่มนี่แหละครับแจ้งข้าวเดียวนะครับ
ไล่สดบ่มีไล่ดิบบ่ไล่ดิบ
อันนี้แหละครับ
ไล่ดิบ
เต้นลงๆเลยเหรอ
ใส่ละใส่เดือนข่อยคือนั่นได้เด้อ
เป็นยังไงครับเป็นยังไงแล้ว ยังใช้เงี้ยอยู่บ่
ยังลอยอยู่มันยังลอยอยู่
ยังลอยอยู่ยังลอยอยู่นะครับไส้เดือนประเทศฟินแลนด์คือบ้านเฮาบ่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อนะครับนะ บางปีกับตัวเท่านี้ก้อยนะครับ ควายนี่ว่ามันควายขี้ปม เบิ่งเด้อพี่น้องรุ่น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  รุ่นรุ่นมันจะกินไว้ขึ้นอย่างนี้ ปลาประเทศนอกเลยโอ้ยบ่อึดบ่อยาก นะครับ นั่นติดแล้วครับ แต่ว่ามันบ่อยู่ ถ้าเบิ่งครับเพิ่นสิเอาปลาใหญ่นี่ก็ได้
ซื้อครับบ่ได้ตกอีหยังครับเฮ้ซื้อ ใครก็นอนกลมหำเจ้าของอยู่ห้อง
น้ำมาเบิ่งเบ็ดใหญ่เลยเนี่ยได้ล่ะ
บ่กำลัง
ครับมาอีกแล้วครับ
โอ้นี่มันบ่ขาดบ่เนี่ย
นะครับที่พักกันอยู่ข้างหลังนั่นแหละครับอยู่ข้างหลังอัน
ไฟไกลบ่วะ
ตายแล้วต้องเขาก็นอนเอ็นเอา
ครับ รถก็เอามาเมื่อนี้นะครับ เป็นรีสอร์ทนะครับอยู่แบบสบายน้ำอุ่นนะครับ ม่วนนะครับมาเป็นกลุ่มนะครับ
ขาเงี้ยโดนเกาะแม่งที่ร้อนน้องฟัง
ไปแล้วครับพูนแล้วครับเงียป่านะครับ3 นิ้วนะครับ เพิ่นสิเอาตัวท่ออุ้มอบนะครับที่ได้บ่
น้ำมันด้วยพอดี บ่ยาวดอก
ลองน้ำปังเบิ่งเนาะเพราะว่ามันสิกินบ่ เพราะว่าตาฝรั่งก็ว่า
สน โอ้ย
เนี่ยเดือน
สิเอาสิเอาแท้ผู้เดียวน่ะ
เต็มพวงเลยแน่นอนเด้อพวงเอา
ครับ
พวงเนี่ยห้อย
ได้เท่าใดแล้วได้โซ่โซ่โซ่ นี่แหละครับ10บ่พอ10 นาทีครับผมตัวละนาทีครับ อันที่ว่าผมขี้โม้กับเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง
ปลามันหน่อย นี่ลอยอยู่ดีนะนี่นะเอาไว้นี่
ปลาหยังพี่น้องว่านะ
เนี่ยลอยอยู่เนี่ย
มันจะมีปลาอีแขนะครับถ้ามีปลาอีแขนี่ก็ตัวใหญ่นะครับ
เอาไว้ย้อนเนี่ยเขา
ปลาจระเข้นะครับ
ลองอยู่นี่
ประเทศลาว
เดี๋ยวสิเดี๋ยวตา
<laughs> เนี่ยพี่น้อง เห็นบ่ครับลอยอยู่ในน้ำครับ มันหลายอีหลีครับ ถ้าผู้ใดอันมักซิดเบ็ดอยู่บ้านเฮาหรอว่าปลาหายากนะครับเด้อ พี่มาซิดเอาอยู่นี่ครับ นั่นติดอีกแล้วครับติดอีกแล้ว ติดอีกแล้วครับ
มันย้อนเอาเพิ่นนี่น่ะ
ของแถบพันลงซื้อเลย
เนี่ย
โอ้ เราทางเข้าเดียวได้ไรตอนนี้
ใส่ปลาแข็งยัง
มันได้ไปนี่ได้ไปนี่เลยไอ้นั่นได้ไปนี่ได้
โอ้โห
จัดแต่ก่อน
ปลาแขครับพี่น้องปลาแขนี่แหละครับนี่น่าติดแล้วครับ
ตกเลยตก
ได้แล้วครับได้แล้ว นะครับ
มันงี้เลยนี่
นะครับปลาแขครับนี่ปลาใหญ่ครับของแท้ครับ
เยอะเลยเยอะเขาฟังเลย
สดใจขาดสดไหลสดไหล
พี่น้อง
เยอะเขาฟัง
ตัวใหญ่มาเลยครับโอ้ครับผม โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ไปกล้องไปกล้องไป กล้องไปกล้องไปกล้องไป
ใหญ่วะพี่น้อง
เกาะคางแล้วเกาะคางแล้วไปขึ้นคางเลยไปพุ่น
แกมองเก็บแล้วกมอง
โอ้โหนี่ครับ
กมองเก็บแล้วกมองเก็บแล้ว กมองเก็บแล้วกมองเก็บแล้ว
โอ้ล่ะขึ้น
โอ้โห อ้าว ไปแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้หลุดครับหลุดตัวใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับพี่น้อง โอ้ยเสียดายบ้างหันนะครับ โอ้โหตัวนี้
หลุดแล้วครับพี่น้อง
โอ้ย
หลุดแล้วครับหลุดแล้ว
อันเห็นตัวมันมันล่าแล้วเนาะตัวป้ามันแหละมันเรายื่นถุงไป
เอาก้อนหินนะก้อนหินนะก้อนหิน นี่มันตัวใหญ่โพด
มันมีตัวน้อยตัวละ
ก็เอิ้นปลาหยังเนี่ย
ปลาอีหยังโม่นี่ปลา
คล้ายๆปลานั่นบ้านเขาเนาะปลาหยังเหรอ
นี่ตัวน้อยตัวใหญ่ นี่ตัวนี้
สองคัน
บากมันน้อยโพด
เห็นปลาแค่เขาปลาน้อยหนีรถดอก
มันกินเลยเนาะ
มันแล่นน้ำกินปลาน้อยเขา
นั่นนะครับเอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว ไปแล้วครับ
ปลาบ่น่ะ ใส่ปลาบ่ ฮะใส่ปลาบ่
ใส่ปลาอยู่ครับ
จอนเฮาจอนสู้ เบ็ดฝรั่งลูกเครื่องนี่นี่ ให้ประดิษฐ์
ให้ประดิษฐ์
เอ้ามันลักกินเมืองเกินน้อยเนี่ย บ่มาดอก
ใช่ไปอยู่ว่าหั่นน่ะมันปลาบัวน่ะ
ปลาตัวเดียวเนาะ แต่มันหลุดเร็วแท้ มันอยู่หั่นล่ะ ปล่อยย้อนไปพุ่นเลย
เอาอีกแล้วครับพี่น้องเอาอีกแล้วครับ
เอาไปย้อนไปพุ่นรถ
บ่นึงดึงน้ำแน่แหละ ดึงยกขึ้น แต่ถ้าลากไปพุ่น
ไปฟังมัน
ซีดรถน่ะบ่ต้องใส่ดอกเนี่ย
ดึงมันแล้วดึง
แม่นมันถึกสะบัดมันดีดน้ำเนาะจังหวะมันนั่งแฮงอยู่
ไปใส่เสื้อไหมหาหมูมาใส่
เมื่อกี้จัดงอกๆอยู่
ยืม
เอาแล้วครับนั่งนั่นเอาแล้วครับ
มันดึงเร็วเด้
ครับผม
มันตอดอยู่มันตอดอยู่ว่าหั่นเนี่ย
ให้มันลากก่อนเด้อ ให้มันดึงรถ
อื่นไปก่อนติ
เออมันดึงกลืนลากอยู่หั่นน่ะ
มันติดบ่เลิกดอกมันติดถุงแก้มมัน
แห้งค่ำแห้งมาดีเนาะปลาใหญ่เนาะ
เอาไหมดึงขึ้นมาไหมไปลากไหม
ปลาขาวห้องมีตัวใหญ่ส่วน
ดึงขึ้นมาก่อน
ปลาขาวก็เงียบแต่ละเนี่ย
ไปปลาบัวน่ะ
ไปเก่าละฮึด
ฟาดเลย ดึงข้างคนไปน้ำมันไว้ดิ
ของเราก็สิจอบบนฟังอีกแล้ว
มันดอกค่อยดึง
มันก็เบ็ดอนาถาโพดจักอีหยังจักเป็นอีหยังเฮ็ด
สองดวงว่า
กระตุกดิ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 ก
มันก็ดวงเดียวว่าเอาใกล้ๆกันไปยัง
เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว
มาคือไงกองเว้น
เออแป๊บเดียวครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมูตัวนี้ โอ้ยบ่แม่นตัวนั้นนะครับพี่น้องในคู่พี่
ตัวนี้มันบ่ใหญ่ดอก
เออเนี่ยแล่นจวดๆสินี่คืออยู่
มันอยู่เลาะคนนี่ล่ะคันมันสิกิน
มันอยู่รอเฮาเนี่ยปลาน่ะ
มันลอยอยู่ทั้งสอง
ลอยมากลุกไปเลยย้อนลัดจังสวบปุ่มเลย จะมาย่านไว้ล่ะลอยทองไง
ครับ
อันตอนมันหลุดได้ทายไว้บ่
ถ่ายตลอด24ชั่วโมง
โอ้ย
พี่น้องก็เห็นอยู่
ถ่ายไปเบิดเลยอยู่นี่โอ้ยเอาไว้เอาไว้เอาไว้
ให้พี่น้องมันเห็นตอนมันหลุดนะครับโอ้ยเสียดายให้
มีหลายตัวอยู่ครับ โอ้ยผมจับบ่ดีเนาะใช่ป่ะไปฝรั่งเนี่ยตีว่ะ
เข้าโลกเลยว่ะ
ไปฝรั่งเขาดังๆเนี่ยดิ
ตัวพวกนี้
โอ้ยดีแม่คือดังใช่ป่ะ
ได้ดีกันเลย
แง่กล้องเว้นนี่ดีป่ะ
นี่คัดใส่เลย
คัดใส่ได้นี่
โอ้ยใหญ่ก็เป็นใหญ่ก็มาเศร้าเลย
รอบนี้
มันแรงมาเป็นตัวใหญ่เลย
โอ้ได้ตัวเท่านี้ก้อยเนาะ
ใส่บิ๊ก
ดึงก็ได้ก็ได้
พี่น้องครับ ตกแป๊บเดียวนะครับได้หลายตัวแล้ว นะครับ
ใหญ่กว่ามันเศร้า
ไปเลย
ตัวน้อยมันเบิดแล้ว ต้องเข้าใจว่ามืออื่นแห้งขี่ตัวใหญ่กว่านี้อีก เพราะว่ามือนี่ตัวรุ่นนี้มากิน มืออื่นนี่ตัวรุ่นใหญ่กว่านี้มันสิมาอีก
เคยได้มากินแล้วดิ
เอาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว โอ้โห
หนาวอย่างหุ้มตากันเลย
ต้องเบิ่งกับผู้ใส่ผู้เสียบเมียเด้อผู้เสียบเมียผู้เสียบเมียหมันกับหมันเด้อ
เอาเบิ่งพี่น้อง
คันบ่เกี่ยวกับผู้สิทธิ์เด้
แม่นบ่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เกี่ยวกับผู้เสียบเมียเพี่
เสียบเมียฝีมือ
ผู้เสียบเมียฝีมือก็
พี่เอามาอีกแล้วตัวนึง
ขั้นเบ็ดใหม่มันก็แน่นอนแต่ว่า เบ็ดฝรั่งนะ อึด
เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอาเบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง
เบิ่งขั้นตอนการเสียบเมีย ม้วนม้วนหางสินน้ำเด้อครับม้วนหางสินน้ำ มับ มารับขอหน่อยนึงเสียบมับเป็นปมบักใหญ่ไว้หม่องเนี่ย
ต้องมีคำว่ามาเป็นกินดี
มันต้องโมมกับหม่องนี้ละเนี่ยเอาไป ไป เรียบร้อยแล้วไป
ตามมาเลย
เอาอีกแล้วครับพี่น้องเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว
อยู่ขั้นตอนกับผู้เสียบเมียอีกแล้ว
เออ
ขั้นตอนกับผู้เสียบเมียอีกแล้วครับนี่เนี่ย
พี่น้องไงบ่ครับไงบ่เบิ่งเอาเด้อครับมีแต่กางเกงครับผม
โอ้ยมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับ
ทางมาแล้ว
บ่ถึงนาทีครับผมบ่ถึงนาที
เสียบเมียบ่ทันแล้ว อันไม่เสียบบ่ทันแล้วอันเก่าบ่ทันแล้วอันใหม่มาอีกแล้ว
ตัวใหญ่พอบัดนี้
มันขั้นตอนกับผู้เสียบเมียเด้ ตัวน้อยตัวใหญ่
เอาเลยเนี่ยลังตัวนี้
ได้ เบิ่งท่านผู้ชมเนี่ยเบิ่งเอาเบิ่งท่านผู้ชมเนี่ย
ทีมงาน
ท่านผู้ชม
กองเชียร์
ตอนนี้เต็มห้านแล้ว
กองเชียร์ FC มาเนี่ย
FC เต็มห้าน
บ่ได้อยู่ล่างห้านดีเครื่องห้านเลยบ่ มามันสิมาเป็นหมู่คณะ
เอาอีกแล้วครับ
มาอีกแล้วครับ
โอ้ยมาอีกแล้ว โอ้ยหน่อยนะจุ๊ย
บ่น้อยเด้
เป็นน้ำผู้เสียบเมีย
รุ่นน้องเว้นตัวนี้
รุ่นน้องเว้นรุ่นนี้แหละ
โอ้ยวังเวียนรุ่นนี้ถือว่าใหญ่แล้ว
แม่น
กำลังต่อนะครับเอาอีกแล้วนี่
ค่านี่มันติดมา
ทักตัวก่อนเลย
ไม่ต้องใส่หลายดอก
ปากมันน้อย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย คู่นี้ผมมาบ่พออัน ชั่วโมงหรอกครับเตรียมครับ
นั่นละยุ่งไปแล้วมันเหี่ยมลงไปละ มันเหี่ยมลงไปเบ็ดแล้วพ่อ เอาปลาที่นี่มันลอยตุ๊บปองอยู่นี่ล่ะ
ใช่
เบ็ดฝรั่งเดี๋ยวเธอเดี๋ยวดังเลยว่าเบ็ดฝรั่งนี่
เจ้าเสือขี้กระเดือนรวดไปพุ่นน่ะลากไกล
เอาตัวใหญ่ดีกว่าเอาขี้กระเดือนเอาตัวใหญ่
เขาลักเอาบ่ยี่มองเก้า เบ็ดฝรั่ง โอ้ ซุมมาก่อนลักเอาติ
เอาแล้ว
โอ้หลุด เอาแล้วครับตัวนี้อัน
มันเงียหน่อยมันเงียหน่อย
มันจะเสียงโอ้โห
เข้าใส่ขี้กระเดียนหน่อยๆมันก็ยีได้ตัวน้อยนะครับ
ตัวใส่ว่าตัวน้อยที่โอ้โห
เออฝากบอกเลย <laughs> มันหน่อยเกิน
จิว่าจังได๋แล้ว
จะวางเลย
ไปบ่ถึกเลย โอ้ย ไปแทงกัน
ประกาศห้องเสียงใหญ่แล้ว
เออ
คนมันบ่หลายเขา
เหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งอันมันสิมาเลียนอ้อมๆเฮานี่ตัวใหญ่ โยนลงไปมันกินรวด นะครับอีกประมาณบ่กี่มื้อนะครับ บ่กี่มื้อก็สิได้ไปตก โอ้ไปตักไม้นะครับ มีฮอดไก่ป่ากระต่ายนะครับมายืนเบิ่งเฮานะครับยืนข้างๆโอ้ย สัตว์ป่าหลายนี่
เออทางนั้นแหละนะจะได้ปลาใหญ่แล้วมูมันจะได้เฮมันมาเป็นกลุ่ม
อย่าให้โอ้ย
อายเบ็ดใหม่เนี่ย อายเบ็ดลาว
อันนี้เบ็ดเหล้าครับเบ็ดเหล้านะครับ เบิ่งเฒ่าพ่อนะพ่อยิ้มให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับผมโอ้ย เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว โอ้ยใหญ่อีหลีพี่น้อง
เสียบเงี้ยบ่ทันแล้วอยู่
ปลานี่แซ่บดีเนาะปลา
เปลี่ยนกันเปลี่ยนของเขา
ไป กินเลิกนี่แหละ มันกินโดน ดึงโดนนั่นเลยนะ
มันยังใหญ่คักแต่ เอ้า
อืม
ปากมันหน่อยละ
เบ็ดฝรั่ง
ยังครับยังครับ
เนี่ยเอาตัวนี้ร้อย ทำเอาตัวนี้ร้อยปะ
สาลงน้ำแต่ถามมีมีดบางนึงก็ได้
แก้ตัวนี้เด้อ
แก้ใช่หาดได้
เอาอีกแล้วพี่น้องครับเอาอีกแล้วครับปลาใหญ่กินอีกแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับมันจิตัวใหญ่ซ้ำเมื่อกี้บอกคือตัวใหญ่กว่าเก่านะครับ ไปแล้วครับ
มามาหามา
โอ้โห โอ้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ซ้ำเมื่อกี้เนี่ยว่าเบิ่งนะครับพี่น้อง เอาอยู่แท้ครับอยู่แท้ปะเนี่ย
ถือใหม่ ทายเอาคนตาตีนี่นะ
ไปตบตบเลย
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว ครับมาเบิ่งกันมาเบิ่งกันครับตัวใหญ่
แม่ตีโป๊กหลุดซะละ
ขึ้นมาเลยครับ
โอ้ โชว์ครับโชว์โชว์โชว์
มา บาทเดียว
โอ้พี่น้องว่าปลายังเนี่ยครับเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
มา
บลาด
เอาไปเอาไป
ปลาหลาด
มันย่านถือค้อนมันขึ้นมาซะโดยดี
ปลาหลาดฟินแลนด์
มันย่านถือค้อนรอบเนี่ย
โอ้โห
รอบนี้กำค้อนมาแล้ว
ตัวใหญ่ป่ะครับตัวใหญ่ป่ะ
แล้วมันดินตกเด้อมันถีตกขึ้นนี่
โอ้โห
โอ้ตัวของฟองมันเปียกครับตัวนี้
ปลายังเกิน
ปลาแขะ
ปลาปากเป็ดเข้าไป
ปลาปากเป็ดปลาแขะ นี่เด้อครับเด้อ
นี่ครับโตมันครับ
ถ่ายไป
เป็นไงครับพี่น้อง
เป็น ไดตายจนได้
มีใหญ่กว่านี้ป่ะครับมีใหญ่กว่านี้ป่ะ
มีใหญ่กว่านี้ก็มี
ครับ
ใหญ่กว่านี้ก็มี
โอ้ได้ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับปลาใหญ่
โอ้ตัวแรกส้มใหญ่กว่านี้เด้เนาะ ว่า เดี๋ยวจับซุ่มนะฮะ
เสียกไปเสียหลัง
ใหญ่บ่ใหญ่บ่ผีเบิ่งแขนผี โอ้คัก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 
นะครับพี่น้อง ปลาประเทศหนาวนะครับเวลามีน้ำแข็งนะครับเป็นน้ำแข็งก็อยู่ใต้น้ำแข็งนะครับ เนื้อมันจะอร่อยครับตัวนี้ แซ่บนะครับ ขายในห้างกับแพงนะครับอยู่เนี่ยประเทศเนี่ย นี่เขาบ่ต้องซื้อนะครับชิดเองเลยครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง ป่าที่เพิ่น ตกได้นะครับ
นั่งเลยเว้ยใส่หัวเลย นั่งเลย
จะเครื่องคู่เราพี่น้อง โอ้ได้ทั้งปลา ขาวนะครับปลาขาวกับปลาจระเข้
มาแล้วมาแล้ว
อ่า
จับ
โอ้ ปล่อยเล่นน้ำเลยติวันนี้
มาแล้วครับ มาแล้ว ลามมือครึ่งว่าเลย
หนึ่งตัวครับ วันนี้หนึ่งตัวแล้ว อาหารดึกครับผม มันอาหารแลงครับ ประมาณ 3-4 ทุ่มแล้วครับ ประเทศนี้
อยู่แถวนี้นะ
ปลาน้อยเบิดฤทธิ์เลยเด้ ขี้กระเดียนเบิด
ไปแล้ว
หล่อมันยังหยาอยู่วะ
อ้อมแอว
อ้อมอยู่นี่ละ ระหว่าง
คันใดไม่สิได้เด้
เบ็ดลาวกับเบ็ดฝรั่งนะครับ เบ็ดลาวมีสองตัวนะครับ เบ็ดลาว
<laughs>
ฝรั่งยังมีตัวเดียวนะครับ
อยู่โดนแล้ว
นะครับ อ๋อ จะมาจ้องข้างอะไรไม่ละ
อำสิก็อยู่โดนแล้ว
นี่ละพี่น้อง คนบ้านเฮานะครับ มาใช้ชีวิตอยู่ประเทศฟินแลนด์ครับ
กอหญ้านี่แล้ว
กอหญ้านี่ละ
อยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับ
เต็มๆ เลยครับ
กอหญ้าเต็มๆ ไปแล้ว
โอ้ย เหยื่อหลุดไปแล้ว
นี่ได้ไส้เดือนอยู่นะ ไส้เดือนนะ โอ้ มาละไส้เดือนบ่
ไส้เดือนที่ไหนบ่ได้ไปขุด
โอ้ย
แคมป์นี้ก็อยู่ประมาณราวๆ 50 คนนะครับ ที่มาตีบักไม้ป่านะครับ ระหว่างรอการตีบักไม้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ฝากสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ยังบ่ทันได้ติดตามนะครับ ก็ขอฝากช่องเสี่ยวป้อ Channel นะครับ ไว้ในแรงใจของพี่น้องนะครับ เพื่อจะเป็น <coughs> กำลังใจนะครับ ให้ผมได้มีคลิปดีๆ นะครับ คลิปสนุกๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ
เฮ้ย อย่าฟ้าวย้อนลงไป ตาฟ้าวไปติดไปน้ำอยู่
นะครับ บักไม้ป่านะครับ ไปตีบักไม้ป่านะครับ
แค่ส่วนที่วิดีโอนะ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ